วันนี้มานอนตรงนี้ก่อนเวลาหม่ำหม่ำหิวไหมลูกอาหารมาแล้ว มาแล้วหอมหอมมาเลยหม่ำหม่ำกันเลยคนเก่ง โอเค กำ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 เออเก่งงำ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  นี่มามีใส่น้ำลงไปด้วยหนูจะได้กินน้ำเยอะๆเออ เมื่อก่อนตอนเลี้ยงใหม่ๆมามีก็ให้ อาหารเปียกเขานะคะ เออเขาก็จะชอบกินอยู่ใหม่ๆอยู่ช่วงหนึ่งเลยอะ หลังจากนั้นสักพักหนึ่งอะโหยไม่เอาเลย คงจะเบื่อเพราะว่ากินทุกวัน เออแต่ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยเพิ่งเริ่มกินก็คงชอบ นี่ยัง enjoy มียาอยู่ในนี้ด้วย นี่ยาเม็ดเหลืองๆเล็กๆนี่ <laughs> เป็นยา เอ่อกระเพาะปัสสาวะอักเสบมียาบำรุงเลือดอ่าแล้วก็มี วิตามินรวมแต่ไม่ใช่วิตามิน บี นะคะแล้วเดี๋ยวก็ยังต้องมียาอันนี้อีก <laughs> ยาเยอะแยะเต็มไปหมดอันนี้เกี่ยวกับเรื่องท้องเสีย เมื่อวานที่ให้เขากินไปทั้งหมดสี่ร้อยกรัมอ่ะดูเหมือนว่าน่าจะพอเพียงนะคะสรุปเหมือนว่าเขาจะกินแค่วันละกระป๋องทั้งๆที่กระป๋องเขาเขียนว่าน้ำหนักตัวยี่สิบกิโลเนี่ยควรจะต้องกินวันละสองกระป๋องนะแต่มามีลองให้ดูดูเขาก็ไม่ได้โหยหาแบบหิวอยากกินอีกอะไรอ่ะให้ตอนเช้าอ่ะร้อยกรัมถ้าเกิดว่าเขาหิวอ่ะระหว่างวันอ่ะเขาจะต้องมานั่งมองมานั่งตรงระเบียงแล้วขออาหาร ตอนเย็นค่ำก็เหมือนกันตอนกลางคืนเขาก็นอนดีเลยค่ะนอนเยอะ นอนปกติอ่ะเออก็เลยแบบคิดว่าพอ อืม อีกอย่างตอนวิ่งเล่นอ่ะถ้าเกิดอาหารไม่เพียงพออ่ะเขาจะต้องไม่มีแรงนี่ก็ออกไปกี่รอบก็คือมีแรงทุกรอบอยากจะวิ่งเล่นเกินเวลาทุกรอบไม่อยากกลับบ้านหรอก ก็แปลว่าน่าจะพอ ในในหนึ่งกระป๋องวันละกระป๋อง ดีเลย <laughs> ไม่เปลืองนานเมื่อกี้พี่ไรเดอร์มาเตี้ยเขาก็มองใหญ่เลยเขามาส่งอาหารของหนูไงครับ อาหารกระป๋องไงสูตรแกสโตรของหนูอ่ะเออมันมาแล้วมีสั่งมาเลยสิบกระป๋องเออหนูน่ารักมากเลยอ่ะพอหนูกินแค่วันละกระป๋องเดียวก็อิ่มอ่ะมามีก็ค่อย สบายใจขึ้นหน่อยเพราะว่าถ้าหนูกินวันละสองกระป๋องอ่ะมันก็เท่าตัวนึงเลยนะนี่ลดค่าใช้จ่ายจากที่คิดว่าจะต้องจ่ายไปหนึ่งเท่าตัวเลยนะหนูอิ่มจริงๆใช่ไหมลูก หนูช่วยมามีประหยัดใช่ไหมคะกินละวันละกระป๋องนะ โอเคแต่ถ้าหนูไม่อิ่มอะมามีก็ให้ได้ให้เพิ่มได้แต่ว่าไม่อยากให้หนูเยอะเกินถ้าเกิดว่าหนูอิ่มเดี๋ยวกินแล้วมันแน่นท้องนะลูกนะโอเค